หลังจากที่เราใช้มาคืนแรกนะคะ มันทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้น โบนะคะเป็นคนชอบเที่ยวทะเลนะคะ แล้วปกติเนี่ยก็จะทาครีมกันแดดตลอด แต่ว่ากลับมาจากทะเล ปรากฏว่าหน้าฝ้าขึ้นเต็มเลย เราก็ตกใจว่าจะทำยังไงดี จนกระทั่งมีพี่พิงค์อะค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านสกินแคร์มากเลย ก็แนะนำบอกว่าน้องโบลองใช้ตัวนี้เลย ซึ่งก็คือ Y8 เราก็เลยลองเลยค่ะ หลังจากที่เราใช้มาคืนแรกนะคะ มันทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้น เริ่มรู้สึกดีกับผิวมากเลยค่ะ เพราะว่าผ่านมา1สัปดาห์เนี่ย ฝ้ามันจางลงมากเลย แล้วก็ใช้มาอย่างต่อเนื่องนะ จนถึงปัจจุบันนะคะ รู้สึกดีมาก Y8 ตัวนี้เอาอยู่ ซึ่งเวลาออกไปทะเลเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าจะเกิดฝ้าขึ้น